ส่งงานนะครับอีซูซุนะครับเพชรบุรีนะครับ เจ้าของหอนะครับ หอพักนะครับ ลูกปลานะครับมาดูงานติดตั้งกันเลยนะครับ ใครสนใจก็มาพักที่นี่ได้ครับ อยู่แถวราชภัฏนะครับเขาเรียกมอราชภัฏใช่ไหมครับพี่ อ๋อนี่ครับ ก็มาดูงานติดตั้งได้เลยนะครับ การเดินสายก็เก็บให้เรียบร้อย นี่ครับ อันนี้คือมุมมองกล้องหน้านะครับ กล้องหลังก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ มุมมองภายใน นะครับประมาณนี้เลย การเก็บตามขอบนะครับ สนิทเหมือนเดิมเห็นไหม นะครับตรงนี้ สนิทเหมือนเดิมทุกอย่างแอร์แบ็กซ้ายขวาตรงนี้ไม่มีรอยงัดเห็นไหมครับ ไม่ต้องเสียบช่องจุดบุหรี่แล้ว เก็บห่างให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยหอพักสะอาดสะอ้านนะครับ หอพักลูกปลานะครับเพชรบุรีนะครับ เนี่ยเห็นไหมใครสนใจก็ มาติดต่อพี่เขาได้นะครับยังว่างอยู่เยอะเลยนะครับ ด้านบนก็มีนะครับ สวัสดีครับ